โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวตัว M16 A4 Golden Eagle นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 4,300 บาทนะครับ แล้วก็มีอีกราคาหนึ่งก็คือ 5,000 บาทอ่ะทำไมมี 2 ราคา แต่ท่านอาจจะงงนะครับ นิดนึง นะฮะที่ผมบอกว่าทำไมถึงมี 2 ราคานะครับ เพราะว่าเลย 1 ราคาแรกนะครับ นี้กล่องเดิม ของเขานะครับ กล่องเขาอยู่นี่แล้วก็มี ราคาแรกเนี่ย 4,300ผมจะให้ไปพร้อมแบตเดิมแบบยังไม่แปลงปลั๊กนะครับ แบบเดิมเลย แบบนี้นะ หรือท่านใดราคาที่2 4,300เนี่ยได้ลูก1ถุงนะพร้อมแบตที่ชาร์จเดิม นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบความแรงให้ท่านดูว่ามันต่างกันแค่ไหนแบตเดิมกับแบต LiPo นะครับแบต LiPo ไม่เต็มด้วยแต่เนี่ยชาร์จมาเต็มแล้วนะครับ มันต่างกันแค่ไหนนะ แล้วส่วนอีกราคาหนึ่งนะครับ จะเป็น 5,000 5,000 ก็จะเป็นชุดแบตที่ชาร์จที่เป็นแบต LiPo นะครับเพราะเป็นที่ชาร์จแบต LiPo นะครับผมก็เพิ่มอีก700 บาทนะครับผมก็จะเป็น 5,000 บาทนะ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันให้ดูว่ามันต่างกันยังไงนะครับแต่มาดูตัวปืนกันก่อน นะครับอ่ะนี่ตัวปืน body พลาสติกนะครับ ชุดหน้าเป็นโลหะนะครับผมหนักอยู่นะตัวนี้หนักหนักมากหนักก็ข้างหน้านะครับ M16 A4 เป็นแบบท้ายเต็ม นะครับดึงตรงนี้เพื่อเปิดช่องปรับ hop ตั้ง hop นะครับ ปึ๊บ body พลาสติกนะครับเสื้อเกียร์เป็นเวอร์ชัน1อยู่ตัวนี้เดิมทั้งกระบอกแต่สภาพใหม่ ใหม่แบบมือหนึ่งเลย นะครับใหม่แบบมือหนึ่งเลย นะ อ่ะมี2ราคาให้ท่านเลือกนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะให้เลือกแต่ก่อนท่านจะเลือก2ราคานี้ ผมจะ test ความแรงให้ทุกท่านดูก่อนว่าแบตเดิมกับแบต LiPo ต่างกันยังไงนะครับแล้วก็หลายๆท่านอาจจะมองว่า Golden Eagle เนี่ยแถมแบตมาให้เลย นะครับแต่ไม่รู้มีร้านไหน test แบตเดิมให้พวกท่านดูหรือเปล่านะครับแต่วันนี้โชคดี ที่ปืนแบบมือหนึ่งเลยมาพร้อมกับแบตเดิมเลยเราก็ test ให้พวกท่านดู กัน นะจ๊ะ นะครับ แล้วก็เป็นหูหิ้ว นี้ถอดได้นะครับถอดใส่เลเซอร์ไฟฉาย red dot ได้หมดนะครับผมเหมือนกันล้างหน้าเหมือนกัน แล้วแต่จะใส่ของแต่งเลย นะครับมานะฮะ เปิดมา สายไฟอยู่นี่ ดีนะเป็นฟิวส์รุ่นใหม่แล้วนะครับเห็นไหม ตัวนี้ก็ใส่เป็นฟิวส์แบบนี้ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายมอเตอร์ไซค์เลยนะครับเราสามารถใส่เพิ่มเป็น25 30ได้แล้วแต่เราจะเลือก มันอยู่ที่แบตที่เราใช้นะครับหรือจะใส่เผื่อก็ได้แต่นี้เขาใส่20มาให้นะครับอันนี้เป็นปลั๊กเดิมนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้แปลงปลั๊กถ้าลูกค้าจะเอาแล้วแจ้งว่าโอเคพี่ครับผมขอเพิ่มเป็นชุด 5,000 นะครับขอเป็นแบต LiPo แต่ผมไม่ได้เก็บแบตอันนี้ไว้นะผมก็ให้ไปเลยนะครับเพราะมันเป็นชุดของเขานั่นเองนะครับผมแล้วก็ลืม มันมีประกับ แบบนี้มาให้ด้วยสำหรับใส่หลังหน้าไอตัว M4 TQB ก็เหมือนกันนะมีมาให้เหมือนกัน นะครับ นะฮะเดี๋ยวผม test ความแรงด้วยแบตเดิมก่อนนะครับ แบตเดิมติดปืนนี่นะฮะตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวนะเสียบก่อนปั๊บเรียบร้อยใส่ลงไป เนี่ยข้อดีของท้ายเต็มก็คือ เก็บแบตมิดเก็บง่ายนะครับไม่ต้องกลัวสายหัก ฟังเสียงแล้วนะ แมกกาซีนก็ M4 ทั่วไปครับเป็นแบบลานแล้วก็เปิดตรงนี้ แล้วกรอกลูกลงไปแล้วก็ปิดแล้วก็ปันตูดนะครับ ผมให้ดูก่อนว่า อันนี้ผม test ยิงทิ้งก่อนเพราะว่าไม่รู้ลูกมันออกเปล่า โอเคออกนะครับมาดูความแรง ปืนเขาก็ยาวดีเหลือเกินนะฮะ ไม่ขึ้น377นะครับ373อยู่ที่ประมาณ375ประมาณ370แล้วกันนะครับประมาณ370ถือว่าแรงนะครับแบตเดิมนะครับผม แบตเต็ม นะ ให้ดูออโต้ ฟังเสียงดิ นะครับฟังเสียงเสียงมัน ช้าๆหน่วงๆนะครับแต่มาดูแบตลิโพกัน นะครับ มี2ราคาให้พวกท่านเลือกก็มาให้ดูกันในคลิปเลยว่ามันต่างกันขนาดไหนนะครับบางท่านจะมองว่าเฮ้ยแบตเดิมก็พอแล้วนะครับใช่ครับถ้าคนไม่ซีเรียสเรื่องความเร็วลูกนะครับหรือ speed ในการยิง แบตเดิมก็พอนะครับแต่ถ้าท่านใดแบบอยากได้ให้มันยิงแบบเขาเรียกอะไรจ่ายไฟได้แรงขึ้นเราก็เปลี่ยนแบตนะครับ เสียบอันนี้แบตลิโพที่ผมใช้นะครับแบตไม่เต็มนะครับอันนี้เพราะว่ามันก็ 3-4 วันผมชาร์จทีหนึ่งนะครับ ปึ๊บ test ก่อนนะครับ ต่างไหม ต่างไหม เสียงฟาดก็ต่างกันแล้วนะครับ ให้มาดูความแรงกัน ยาวบึ้ดดีเหลือเกิน380 377 371 3417 329 372 อ่ะ ต้องหาองศาเพราะว่ามันยาวนะครับไม่มีที่วางนะครับ เดี๋ยวนะ อ่ะได้แล้วนะครับ ความแรงตีไปกลมๆประมาณ380นะครับ แรงกว่าเดิมนิดนึงนะไม่ได้เยอะมากแต่ท่าน ได้ยินเสียงตอนผมยิงไหม อ่ะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็น semi นะ ให้ฟังเสียงกันยิงผมยิงกระแทกไอ้โหล รู้สึกว่ามันต่างไหมครับ แบต LiPo จ่ายไฟกระชากได้ดีกว่านะครับอ่ะอันนี้ auto นะครับ ไง มันจ่ายไฟได้ดีกว่าเร็วกว่าแล้วก็ แรงกว่านะครับดีกว่าแรงกว่านะครับ แล้วก็เสถียรกว่านะครับผม ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับว่าจะไปสไตล์ไหนนะครับแบตเดิมก็ได้ยิงได้นะครับความแรงก็ต่างกันประมาณไม่เกิน10นะครับถือว่า ใช้ได้ใช้ดีนะครับผมแต่ก็ มาด้วยอัตรายิงที่ช้านะครับจ่ายหน้าสัมผัสช้านะครับแต่ก็ยิงได้ดี auto ไม่เร็วเนาะแบตเดิมแบต LiPo ก็จ่ายไฟได้เร็วนะครับกระชากไฟได้แรงนะครับผม semi ไม่ว่า semi ก็ยิงเร็วขึ้นนะครับ auto ก็เร็วขึ้นนะครับผม แล้วแต่พวกท่านเลือกเลยนะครับให้ลูกค้าเลือกนะครับนี้เพิ่มตัวเลือกให้ลูกค้านะครับเพราะผมไม่อยากไป up ราคา จนแบบแต่ท่านจะมองว่ามันแพงเกินไปนะครับ โอ้ ชุดพร้อมเล่น ราคานี้คุ้มนะครับ เพราะว่าท่านได้ซื้อท่านซื้อปืนเดิมส่วนใหญ่เขาจะไม่แล้วแต่ร้านละกันเพราะบางร้านเขาอาจจะให้ซื้อแยกนะครับแต่ที่ผมบอกว่าชุดแบตที่ชาร์จเนี่ยมือหนึ่งเนี่ยบางร้านก็ขายอยู่พร้อมเล่นจริงๆเนี่ย มันก็ตกประมาณ1,000นะครับเอาจริงๆนะผมขายพร้อมเล่นนะบางคนจะมองว่าแพงนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าแบตที่ชาร์จลูกเนี่ย ตีไปกลมๆอ่ะประมาณ 1,000 บาทแล้วนะครับถ้าท่านซื้อเองต่างหากนะครับประมาณ 1,000 แล้วนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่ คุ้มนะครับสภาพใหม่มากนะครับแต่ข้างในอาจจะไม่ได้แต่งอะไรมาแต่เป็นปืนเดิมแต่ถ้าท่านเล่นอย่างทนุถนอม <laughs> นิดนึงอาจจะไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ใช่ว่าอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนผมว่าไม่ต้องเปลี่ยนเลยก็ได้หรือท่านใดประสงค์จะเปลี่ยนก็แจ้งได้นะครับจะเอาเป็นแบบ ท้ายเป็นอันนั้นอันนี้แล้วแต่เขาเรียกว่าอะไร แบตเป็นแบบชุด5,000ก็ได้นะครับหรือจะเป็นเจ้าตัวเปลี่ยน ลูกสูบพันเหล็กอีกก็ได้นะครับเพิ่มตังกันไปก็คุยกันได้นะครับผมโอเคเนาะไปดูความแม่นยำกันนะครับ มาทดสอบยิงนะครับ เป้า10เซนระยะ20เมตรก่อนเลยนะครับเป็น semi นะครับ กับเจ้าตัว M16 A4 นะครับผม เอา ไม่โดนเลยนะครับเป็นไปได้นะ เฮ้ยไม่โดนเป็นไปได้ แต่ลูกแม่งวิ่งรอบเป้าเลยนะ <laughs> แปลกๆแล้วนะ ผมบอกไว้ว่าตอนถ่ายคลิปบางทีบางตัวมันชอบมีปัญหาตอนถ่ายคลิปนะแต่ตอนถ่ายเล่นๆเนี่ยหรือลองปืนเนี่ย มันไม่ค่อยมีปัญหาครับแต่มีปัญหาตอนที่ถ่ายจริง นะ ไฟฉายก็ติดดับนะครับโอเค ดูระยะ15เมตรกัน มาเป้า10เซนระยะ15เมตรนะครับ ขออภัย นะพอได้นะครับ นะดูระยะ10เมตรกัน มาดูระยะ10เมตรนะครับอันนี้ปืนเดิมเลยนะครับเดิมแบบเดิมสนิทเลยนะครับ ผมชักจะรำคาญไฟฉายผมเองละ ขออภัยเรื่องไฟฉายนะครับติดติดดับดับ ปั๊บปั๊บ แต่จะพอมองเห็นอยู่นะ ไม่ได้สว่างมากนะครับ เป็นไฟฉายติดปืนสั้นนะครับ เอามาใส่ข้างปืนยาวซะ <laughs> ผมรำคาญไฟฉายแล้วขออนุญาตออกนะครับ มันติดติดดับดับ 10 เมตรมันสบายอยู่แล้วครับ มาดู auto นะครับผม auto นะครับย้ำว่าให้ยิงเป็นชุดนะครับอย่าลากยาวอย่างที่ผมเคยบอกไปว่า ปืนเนี้ยปืนเดิมนะครับเดิมสนิทเลยเราไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับโอกาสสึกหรอวัสดุค่อนข้างไว นะครับเราใช้วิธีการยิงเป็นชุดนะครับยกเว้นปืนที่เขาซิ่งมาแล้ว เหมือนแต่งระบบภายในมาเต็มระบบมานั้นเขาทำมาเต็มแล้วนั้นเราก็สามารถที่จะลากเป็นชุดได้ นะครับ ลูกกระจุยกระจายเลยลืมเอากระป๋องใส่ โอเคไหมยิงได้ปกตินะครับตัวปืนไม่มีปัญหานะครับผมยิงเสร็จแล้วนะครับอันดับแรกเคลียร์ลูกออกก่อนเหมือนเดิมครับตามสไตล์คนงก เทลูกคืนเทลูกคืนนะครับแล้วก็ยิงเคลียร์หนึ่งครั้งก่อนเอาแบตออก safe นะครับมันจะมีลูกคาอยู่หนึ่งนัดเสมอ นะครับ ส่วนใหญ่จะมีนะบางทีก็ไม่มีแล้วแต่มันจะไหลออกเองนะครับ เพราะว่าอันนี้มันคือปกติของไฟฟ้านะย้ำนะครับมันคือเรื่องปกติของไฟฟ้าเลยที่จะเป็นแบบนี้ถ้าใครเล่นไฟฟ้าอยู่จะรู้ดีว่าต้องยิงเคลียร์ก่อนหนึ่งครั้งก่อนจะเก็บนะครับเพราะว่าไม่งั้นนะ โอ้ชิบหายวายป่วงแน่ถ้ายิงโดนคนก็ อันตรายนะครับโดนยิงโดนสัตว์เลี้ยงของเราเองก็อันตรายนะครับหรือโดนข้าวของในบ้านเราก็โอกาสเสียหายค่อนข้างสูง นะครับ เนาะ ดับต่อไปก็เอาแบตออกนะครับ เปิด ดึง ปึ๊บแค่นี้เลยนะครับ ตัวนี้มี2ราคาเนาะที่แจ้งไปต้นคลิปนะครับก็แล้วแต่ให้ลูกค้าตัดสินใจเลือกนะครับ คือราคาแรกเนี่ยจะมีลูกให้อยู่แล้วแต่เป็นแบตเดิมที่เขาติดมากับปืนนะครับก็ดูประสิทธิภาพเอาเองแล้วกันนะครับกับเจ้าตัวแบตที่เป็นแบต LiPo นะครับที่ผมจะให้ไปก็จะเป็นรุ่นเดียวกัน C จะน้อยกว่านี้5นะครับประมาณ 20C นะถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ20นะครับเพราะตัวนี้มัน25เฮ้ย ตัวนี้ ตัวนี้25ตัวให้ไปจะเป็น20หรือ15แหละไม่ชัวร์แต่ความแรงมันไม่ได้ตกจากกันมากนะครับเพราะว่า แบต LiPo เนี่ยเขาจ่ายไฟค่อนข้างเสถียรนะครับแต่อย่าลืมว่าเหมือนเดิมนะครับผมแนะนำว่าท่านใดที่ ซื้อปืนมือหนึ่งนะครับที่ยังเป็นปลั๊กทามิยาแบบนี้อยู่บอกร้านไปเลยว่าพี่ครับ แปลงปลั๊กดินให้ผมหน่อยครับ นะบอกเขาได้นะครับแล้วเราจะเพิ่มตังค์กี่บาทก็แล้วแต่ร้านนะครับ นะก็ลองคุยกับร้านเขาดูอันนี้เป็นวิธีแนะนำเพราะว่าไม่งั้น แบตไอ้พวกปลั๊กทามิยาเนี่ยตัวปัญหาของการทำให้หน้า contact เราไหม้เร็วนะครับแล้วก็โอกาสแบตเราเสื่อมไวด้วยเพราะว่าการ spark ของปลั๊กเขามันไม่ค่อยแน่นนะครับแนะนำว่าให้เปลี่ยนยอมเพิ่มตังค์อีกเล็กน้อยนะครับเพื่อ save แบต save อุปกรณ์ของเราเองนะครับจะได้ไม่เสียหายเนาะ อ่ะ นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องแบต ชาร์จยังไงอะไรยังไงก็ เดี๋ยวแปะไว้ให้ดูนะครับเดี๋ยวตัดระหว่างคลิปให้ดูเนาะ โอเคก็ประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรา line @bkairsoft นะครับหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับ add ไลน์ add เฟซได้เลยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ